นี่นี่นี่ สงสัยไก่เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ นี่
ร่วงตามลมด้วยอะไรด้วยครับ
เออร่วงตามลมไปด้วยเผื่อเกิด อ๋อเป็นแบบนี้นะอ้าวอันนี้คือก็เป็นการ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมเอานี้ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะ ลุงกลมมาดูไผ่เขาเรียกไผ่อะไรนะลุง
ไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงนะไผ่เลี้ยงตัวนี้หน่อสีทองเนาะแถวนี้เรียกเลี้ยงอะไรครับนี่อย่างนี้
ก็ไผ่เลี้ยงธรรมดาเลี้ยงบ้านนี่ครับเลี้ยงไผ่เลี้ยงที่ขายทั่วไปครับผม
อ๋อไผ่เลี้ยงขายทั่วไปเนาะนะครับบางที่เขาเรียกไผ่เลี้ยงหนักหรือไผ่เลี้ยงลำนะครับลำมัน
นั่นแหละไผ่เลี้ยงลำเลี้ยงลำเลี้ยงลำ
เลี้ยงลำเนาะเลี้ยงลำดูดิมันโคนจะขาวเห็นไหมครับข้อจะขาวเอามาดูโฟกัสหน่อย แล้วที่พิเศษเลยหน่อสีทองเห็นไหมครับ มันจะต่างกับไอเลี้ยงหวานซึ่งหน่อเขียวเขียวปีลำก็ จะอีกแบบหนึ่ง
ลำอ่อน ลำอ่อนงั้นลำอ่อน
ลำมันอ่อนเนาะไอ้นี้เขาใช้ลำได้ดีนะครับ เราเรียกว่าสร้างไพรก็ได้เลี้ยงลำก็ได้เลี้ยงหนักก็ได้นะครับเรียกได้สามชื่อทีนี้มาดูเนี่ยที่มาอยากให้เห็นนี่คืออะไรลุงมันเป็นอะไรอาการมันเป็นอะไร
เป็นดอกออกดอกเองตามมันเองอย่างเงี้ย
เนี่ยนะ
ออกแล้วมันก็ตายไปเรื่อยตายไปเรื่อย
อ๋อ ตายแล้วเหรอ
ตาย
นี่นานแล้วอย่างที่มันออกดอกเนี่ย
นานแล้วกับ ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย
ครึ่งปีแล้วแล้วมันมีเม็ดงอกบ้างไหม
ไม่งอกเลยครับไม่งอก
หายากเนาะ
หายากครับ
เม็ดที่งอกนะ
ครับ
แล้วจะทำยังไงอ่ะหรือมันก็ยอมให้มันตายไป
ยอมให้มันตายไปครับ
อ๋อนู่นนู่นนู่นเต็มไปหมดเลยแล้วดอกมันออกกี่กอครับ
ก็ พอมันแก่จัดๆแล้วมันจะออกดอกของมันเอง
เหรออันนี้ปลูกไว้โดยประมาณกี่ปีเนี่ยโดยประมาณ
แก่จัดเลย โอ้ตั้งแต่หลังแม่ยายยังสาวๆอยู่ถูกป่ะ
แม่ยายยังสาวก็ตีว่ามัน
<laughs>
10 ปี
นี่ ไหนก็ประมาณนั้นนะตัว ก็
กี่ปี
นี่ลูกสาวก็46
อ๋อสี่
ปีแล้วเนี่ย
ไหนลูกสาวเนี่ยนะ
น่ะ
อ๋อแสดงว่า40-50
<laughs>
ปีแล้วโอเคเข้าใจแล้วครับว่า
ครับ
ไผ่มันหมดอายุนะไผ่มันถึงรอบ
นานมาก ครับผมมีอายุ ถึงรอบที่จะต้องไอ้นั่นมันนะ
ถึงรอบที่มันจะตายนะทีนี้มันออกกี่กอครับนี่
ออกหลายกออยู่ครับ
นี่ นะครับอันนี้เหลือแต่แกนมาแล้วนะ
ไปแล้ว
ครับ
เนี่ยตายไปแล้ว
ทีนี้อยากจะรู้ว่ามันมีงอกบ้างไหมตั้งแต่ครึ่งปีเนี่ยนะ
ไม่งอกเลยครับ
หายากเหรอ
หายาก
อ๋องอกตรงนี้เขางอกเลยนะ
ไม่งอกเลยครับ ครับ
อันนี้ก็ปลูกกันเนี่ยนะนี่หน้าตานี่อันนี้กอนี้ยังไม่ออกมั้ง
ยังครับเนี่ยไผ่เลี้ยงเนี่ยก็มาทำเนี่ยไม้60ไม้ 30
อ๋อ อ๋อไม้แบบนี้ไม้60หรือไม้อะไรเนี่ย
ไม้30เอ้ยไม้60
ไม้60นะอย่างเงี้ยไปปักขนุนมั้ง
ปักขนุนได้ปักไอ้ทำต้นกล้า ปักกล้าเนี่ย
อ๋อปักไม่ขายเป็นลำๆเลยละลำหนึ่งอ่ะหรือว่า
เพราะว่า เขาซื้อถูกด้วยแล้วอย่างผมจะขายเป็นลำเนี่ย มันเกะกะที่ผม อยู่หน้าบ้านผมว่าผมทำผมไปย้อนผมไปเรื่อย
อ๋อยอนนะ
ครับ
คือยังไงมันก็คนมีคนซื้ออยู่แล้วแพงไหมนี่ถ้าอยากขายอย่างนี้หนึ่งอันนี่กี่บาทหรือว่าเราคิดเป็นอันไม่ได้
ครับ ร้อยเป็นร้อยเป็นร้อย
ร้อยละเท่าไหร่อย่างนี้
130 บาท
100คือ30 บาท แล้วหนึ่งลำได้ประมาณกี่อันหนึ่งลำเนี่ยได้ประมาณแบบนี้กี่อัน
ผมก็ คำนวณ
100ถึงไหมไม่เกิน
ไม่ถึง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 
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อย
ประมาณ3 ลำที่ได้100
3 ลำได้100 อัน
คือข้ออย่างเงี้ยผ่าออกมาเนี่ยมันจะได้
ได้ลองว่าสิ
แป
ขนาดนั้นนะ
ดอันแปดอัน
ค่ะเอา
ได้แปด
เนี่ย ให้
บ้องหนึ่งผมจะได้8 อันผมตัวเรียกผ่าจาก
เนี่ยหยิบตรงนี้ให้แกดูเอาแล้วก็ให้บอกแกเลยแบบนี้แบบนี้สั้นๆอย่างนี้ต้อง
บ้องได้
อ๋อใช้วิธีนั้นลองดูหน่อยลองดูหน่อยเขาทำอย่างนี้
ผ่า
ผ่ามามันจะออกได้8
นะแถวนี้นะ
อัน8 ชิ้น
ลองดูเนี่ยมันก็ไผ่ยังไงนะลองดูให้ดูหน่อยเขาทำยังไงเนาะ
เอาท่าน
คนเมืองไม่เคยเห็นนะ <laughs> จริงๆแล้วคนบ้านนอกอาจจะแกล้งบอกให้แกเห็นว่าเราเป็นคนเมือง
แหม
<laughs> เรานึกว่าเป็นคนเมืองที่ไหนได้บ้านนอกเหมือนกันนี่
มันออกเป็นกัน
นี่ นี่ใจเย็นๆดิไอ้นี่เราเรียกอะไร
ไอ้จำปาผ่ามา
แพงไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่800
เนี่ยนะ
ครับ
มันมีกี่ช่อง
9 ซี่9ซี่
ฮะ
9 ซี่800
9 ซี่นี่800ไปซื้อแถวไหนอ่ะ
ก็สั่งทำเอาครับ
ฮะ
สั่งทำเอา
เลอสั่งทำที่ไหนล่ะ
มันก็มีที่เขาหลายที่ครับ
เลออย่างนี้800นะอันนู้นนะอันนู้นกี่ซี่นะ
แล้วจะ
อันนั้นมัน10 ซี่12 ซี่
เลอ
2 ซี่
อันนั้นแพงหน่อย
แพงหน่อยครับ
ลองทำต่อแค่นี้แหละ ฮะทำไงไอ้เสียดิ
พวก
อ๋อก็ทำอย่างนั้นนะ อ๋อใช้วิธีนี้เร็วกว่าเหรอเร็วกว่าผ่าเนาะ
เรียกว่าผ่าได้ทีกันก็ได้ออกมาเป็น8 ชิ้นเลย
8 ชิ้นเลยนะอ๋อเข้าใจแล้วลำขนาดนี้กี่บาทถ้าเราขายเป็นลำเนี่ย
อยู่ประมาณ15 บาท
เนี่ยนะ
15-20 บาท
15 ถึง 20 บาทเนี่ยเขามาตัดเอง
ครับผม
15 ถึง 20 บาทความโตแล้วครับนี่
ความใหญ่แบบนี้แหละ คือกำอุ้มอ่ะ
กำอุ้มนี่เลยนี่นะ เราไม่วัดกันเช่น1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วไม่รู้
ไม่รู้
เลยขนาดไหนเราบอกได้บอกกันเราเป็นคนสวนเนี่ยนะ
อย่างนี้ ก็ไล่กันไป
เราว่าไปอย่างนี้กี่บาทอันนี้มือนี้กี่บาท
ประมาณ7 บาท
อย่างนี้มือนี้7 บาทแล้วมือนู้นล่ะ
ก็10ก็อยู่ใกล้ๆ9 บาท8 บาท
9 บาท 9 บาท8
9 บาท
บาทตรงนั้นนะแล้วอย่างนี้
15 บาท
15 บาท
15-20 บาท
15 ถึง 20นี่คือชาวสวนได้ แล้วเวลาเขาเลือกเอานี่เขาเอาแก่หรือไง
เอาแก่ครับเอาแก่สวยๆตรงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเลือกเอาเลยอย่างเงี้ย
เลอ แล้วปลูก
อันนี้ 15อันนี้ 12 10อะไรเงี้ย
ไอ้ปลูกไผ่เลี้ยงสร้างไผ่นี่ตลาดตันไหม
ไม่เคยตันนะครับ
ไม่ตันเลยเหรอ
คือมันไม่ตันเราเป็นทำบันไดบ้ายทำไอ้พวกว่า
ทำอะไร
ทำไอ้กล้วยทำทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้
ได้อีกอ๋อ
ไปได้หลายช่องครับ
แต่คล้ายๆว่าเราอยู่กับสวนนี่ก็ได้ตั้งแต่เมื่อกี้บอกอีกทีนะอันนี้5 บาท7 บาท
ครับผม
9ไล่ไปเรื่อย7 บาท9 บาทอันนี้15 บาท
5 บาทอะไร
เต็มที่เลยเหรอมีใหญ่กว่า15ไหมนะขอดูหน่อย
ไม่มีครับ
ที่นี่มันหมดแล้วทำไมไม่มีไม้ใหญ่เพราะอะไรเพราะมันตัดบ่อยหรือไง
ตัดบ่อย
อ๋อไม่เหลือเลย
มันเนี่ยมันย้อนอยู่เรื่อยครับเนี่ยผมย้อน ก็ย้อนออกไปย้อนออกไปผมก็ย้อนมาทำผ่าอย่างเงี้ย คือว่าผมไม่ขาย
ฮะ
ถ้าเป็นในป่าเป็นรอบๆสวนเนี่ยผมขาย แต่ตรงหน้าบ้านตรงนี้ผมไม่ได้ขายผมก็ย้อนออกไปเรื่อยๆย้อนทำอย่างเงี้ย
คำว่าย้อนนี่คืออะไรเนี่ยภาษาย้อนตัดอ๋อตัดมาเรื่อยๆโอเค
คือ ตัด มาเรื่อยๆ
เข้าใจแล้วโอ้นั่นก็ออกดอกอีนั่นนั่นดูดินั่นก็ออกนะ
ครับผม
เห็นยัง แล้วก็ออกดอกอ่ะ
ครับ
มันแรงแล้วไงมันถึงได้ออกอ่ะหรือว่ามันหมดอายุมัน
มันหมดอายุมั้งครับแต่ผมว่าหมดอายุครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะมาใกล้ๆเกี่ยวมาดูที่อันนี้ก็หมดแล้วมั้งเชื้อมันเนี่ย
หมดแล้วครับมันไม่มันมองไม่เห็นเหลืองแล้ว
โอ้นี่เม็ดมันอยู่อย่างนี้นี่เม็ดไก่กินหมดแล้วมั้ง แต่ถ้ามันมีเต่งลงใส่ไก่กินไม่เหลือแล้ว นี่คุณจะเห็นไหมนี่ นี่เหลือแต่เหลือ นี่ สงสัยไก่เรียบร้อยหมดแล้วนี่
ร่วงลมด้วยอะไรด้วยครับ
ร่วมตามลมไปด้วยเผื่อเกิด อ๋อเป็นแบบนี้นะอ้าวอันนี้คือก็เป็นการให้รู้ว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะปลูกตัวนี้นี่ถ้าสมมุติว่ามีแหล่งหรือมีโอกาสที่จะได้จากเม็ดมันก็จะลดความเสี่ยงไปได้นะครับเพราะว่านี่มันเริ่มออกเจอเยอะแล้วใช่ไหมแถวๆนี้นี่
ก็เยอะอยู่
เหรอที่ออกดอกเนี่ยนะ หลายปีอย่างที่ออกอะครับ2 ปี 3 ปีได้ไหมหรือว่าเพิ่ง
ก็ ปีเนี้ยปี
ปีนี้เยอะหน่อยใช่ไหม
นี้เยอะหน่อยครับ
อ๋อ
ปีนี้ก็เอาไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงออกได้แล้ว โอเคนะครับแถวนี้ก็เรียกที่ไหนเนี่ยแถวนี้เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านเนินสูงครับ
บ้านเนินสูงอำเภอเมือง
ครับ
ตำบลอะไรนี่ครับ
ตำบลเนินหอมครับผม
อ๋อบ้านเนินสูงตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับคุณพี่นี่ชื่อ
เอกราชชื่อนรงค์ครับ
เอกราชนะเป็นชาวสวนหรือว่าดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นช่างมั้ง
เป็นช่างด้วยครับเป็นรับจ้างทั่วไปอะครับผมทำสวนด้วย
เป็นช่างด้วย
ผมก็เอามาหัวข้อเทงตามข้ออย่างเงี้ยผมก็เอามาเผาถ่านใช่
เผาถ่านได้ด้วยนะ
ครับผม
ระวังมันจะทิ่มตูดหนู
ผมก็มาเผาถ่านได้
มีไข่ด้วยคุณ
คือผมไม่ได้ทิ้งข้อเลยอ่ะเอาตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ตอนบ่าย 3เนี่ยผมก็ปิดดับไฟแล้ว
และนี่คือจะเผาใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ไหนเนี่ยนะ
ครับผม
ขอดูหน่อยที่เป็นถ่านไม้ไผ่แล้วอยู่ตรงไหน อันนี้เตรียมวัตถุดิบเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะ ว่าถ่านไม้ไผ่ที่เขาผสม นี่เขาถ่ายนี่ข้างในจ้ะ
ไม่มีนะถ่านที่ขายมันต้อง
นี่ไงถ่านไม้ไผ่ที่เขาเผา แต่ว่ามันบางทีมันผสมกันไปแล้วอ่ะส่วนใหญ่จะใช้เองเนาะ
ครับผม
เอาไว้ใช้ทำอะไรครับนี่นึ่งไก่
ก็แล้วแต่หุงข้าวต้มน้ำต้มอะไรเนี่ยครับผม
ใช้ถ่านอย่างนี้นะ ระหว่างถ่านไม้ไผ่กับถ่านไม้ทั่วไปอะไรดีกว่ากัน
มันก็ไม้ทั่วไปเขาก็ว่ามันดีถ่านไม้ไผ่มันก็มันแรงไอ้พวกตีมีดชอบถ่านไม้ไผ่
เหรอ
คือว่ามันแรงไปมันแรงแรงมันกล้า มันกล้ากว่าถ่านไม้จริง
โอ้เป็นอย่างนั้นนะยังดีกว่านี่ดูเขาทำนะครับ
ไผ่เลี้ยงไผ่ตรงอย่างเงี้ย
นี่เขาทำไว้นะครับนี่เพื่อจะเผาแล้วครับนี่ไม่เลี้ยงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณคุณพี่ชื่ออะไรนะ
เอกราชครับ
เอกราชด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ